สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับชายน้อยรถเกี่ยวคือเก่าครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง งานพิเศษแล้วนะครับรถคันนี้นะครับคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดครับ คันนี้ขยายปาก นะครับทดสเตอร์เกี่ยวดัน ข้อสปริง สายพาน หัวเกี่ยวร่องคู และก็ตัวซิ่งนะครับ และก็พิเศษไปกว่านั้นนะครับพี่น้องรถคันนี้นะครับ ขยายถังอุ้มอีกครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งกันครับ ขยายถังอุ้มนะครับ ตอนนี้สร้างกำลัง ทำการขยายอยู่นะครับ เดี๋ยวขยายไปทางใดแน่ไปนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ขยาย ออกทางมานะครับ นี่เสมอกับ เสมอกับปากที่ขยายออกมาเลยนะครับคันนี้ครับ ทางอูนี่เอาสแตนเลสใส่ให้นะครับ
ยกเลิกครับ
นะครับเสริม เสริมออกมาอีกนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันได้ มันมันเต็มมันเต็มเร็วนะครับนี่ นี่ครับขยายออกมาอีกครับ มันเต็มเร็วแล้วก็ ขยายถังอุ้มน้ำเลยครับท่านนี่ สุดอีหลีครับสุดอีหลีขั้นนี่ เดี๋ยวใส่งบประมาณเท่าไรเดี๋ยวสิถามสร้างเด่นให้นะครับ ขั้นนี้นะครับ สุดเลยครับขั้นนี้ <laughs> อ่าสร้างสร้างหมอนะครับ
ครับ
เอ่อ เพิ่มมาอีกจักกระสอบครับนี่
ประมาณสิบกว่าศอก
สิบกระสอบปุ๋ยเนาะ
ครับ เพราะว่าเอาออกทั้งหลังทั้งข้างแล้วก็ทั้งเครื่องก็เอาขึ้นพร้อมครับ
ยกยกขึ้นข้างบนพร้อม
ครับ
แล้วก็ออกหลัง ออกหลังสิเป็นตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ออกข้างมาอีก ข้างบนนี่ยกขึ้นมา สุดขอบเลยเนาะ
นี่ครับ
ขอบครับ ขยายถังอุ้มครับ ขั้นแรกว่าสร้างม่อนสร้างม่อน ปกติสิบ่มีผู้ใด ขยายถังอุ้มเนาะขยายแต่ปากเนาะ แต่ขั้นนี้เฮ็ดสุดเลยเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดครับครับท่าน
สุดเลย และเฮ็ดสีให้พร้อมเลยเนาะนี่เนาะ
จะได้เฮ็ดแล้วครับ
<laughs>
จะได้เคลียร์แจ้ง
เย้
งามๆมาแจ้งไปเช็ดสีครับ
ครับพี่น้องครับ สุดครับสุดขั้นนี้ ก็อยากเห็นตอนไปเกี่ยวเนาะ จะได้จัก จะได้น้ำหนักจักตัน แนมมาเห็นครับ แต่งเต็มครับขั้นนี้ เดี๋ยวถ้าติดตามครับ ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับความสวยงามดีซ้ำใดนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหน้านะ ครับข้างหน้าครับ เสมอครับ เสมอกับปากเลยครับ โอ้สุดจัดครับท่านนี้ โหดครับโหด ครับคันนี้ครับสุดอีหลีครับพี่น้อง ขยายอุ้มนะครับขยายอุ้ม ก็ ทั้งเฮ็ดสีนะครับรวมเฮ็ดสีแล้วก็อยู่ที่ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องครับ พี่น้องนะครับท่านใด ที่สนใจอยากขยายอุ้มนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสองครับผู้ประสิทธิโชคการช่างนะครับ เจรัตนะครับ ถ้ารับสายจากพี่น้องอยู่นะครับ สุดครับสุดขั้นเลย แต่งเต็มเลยนะครับ คลิปนี้นะครับกะลาไปก่อนนะครับถ้า ติดตามนะครับพี่น้องครับว่าขยายออกมาแล้วนะครับสีสวยงามสำหรับนะครับพี่น้อง